ร่วมเจาะเกาะติดโดย Nivea for Men Honda Civic Hybrid น้ำดื่ม Regency
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแฟนๆรายการเจาะเกาะติดพบกันเช่นเคยกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมนะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะที่บรรยากาศวันนี้เจาะเกาะติดดูสว่างไสวเป็นพิเศษ เรามาสัญจรกันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลก แต่เอาเป็นว่ารายการของเรายังครบเครื่องเข้มข้นเหมือนเดิมค่ะ อย่างในช่วงเกาะกู้ภัยซึ่งก็คือช่วงนี้นะคะ หลังจากเราได้ติดตามภารกิจในบางส่วนไปแล้วของสมาคม กู้ภัยข่าวภาพพิษณุโลกมาตั้งแต่เมื่อตอนที่ผ่านมา วันนี้เราจะพาไปเจาะชีวิตของชายชาวต่างชาติคนหนึ่งเป็นชาวอังกฤษค่ะ แต่ว่ามาลงหลักปักฐานอยู่ในประเทศไทยที่เมืองสองแควนี่แหละ แล้วก็ตัดสินใจผันตัวเข้ามาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย ให้กับสมาคมข่าวภาพพิษณุโลกถึง สาม ปีเต็มๆนะคะ ไปเกาะติดชีวิตของเขาคนนี้กันจากคุณชนะชัยแก้วผางเกาะกู้ภัยค่ะ
อดัม ดาวตันเป็นอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยข่าวภาพ จังหวัดพิษณุโลกชาวอังกฤษ ที่ได้เสียสละเวลาว่างจากการเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนจากการบุญ ออกมาช่วยเหลือสังคม หลังฝนตกหนักมีต้นไม้ขนาดใหญ่และเสาไฟฟ้าหักโค่นทับรั้วปูนของชาวบ้าน ในสภาพขวางถนนในซอยหมู่บ้านทำให้อดัมและเพื่อนอาสาสมัครกู้ภัยต้องช่วยกันตัดทอนกิ่งไม้ เพื่อจะนำต้นไม้ออกจากพื้นที่ วันธรรมดานะครับ อดัมจะเลิกจากการสอนประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ก่อนที่เขานั้นจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย เพื่อนอาสาสมัครกู้ภัยตัดทอนกิ่งไม้ ขณะที่อดัมมีหน้าที่ขนย้ายกิ่งไม้ที่ตัดแล้วออกนอกพื้นที่ การตัดทอนต้นไม้ใช้เวลายาวนานมาถึงสองทุ่ม แต่อดัมและเพื่อนอาสาก็ไม่ยอมลดละความพยายาม กระทั่งช่วยชาวบ้านได้สำเร็จ
ผมมาหาเพื่อนเพื่อนมาสอนตำนามที่ สุราษฎร์ มาหามาเที่ยว แล้วก็มันติดใจมันชอบ กลับไปทำงานเก็บตังค์ แล้วก็กลับมาที่นี่
อดัมบอกกับพวกเราว่าเขาเสียพ่อและแม่ที่อังกฤษไปแล้ว จึงเดินทางมาเมืองไทยกับเพื่อน ก่อนจะพบรักและแต่งงานกับภรรยาชาวพิษณุโลก ช่วงว่างจากการสอนอดัมจะออกมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยช่วยเหลือชาวบ้าน ซึ่งอดัมจะเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในเมืองพิษณุโลกเป็นอย่างดี ราวกับว่าเขาเป็นเสมือนคนไทยคนหนึ่งไปแล้ว อดัมจะนั่งไปกับรถฉุกเฉินของสมาคมข่าวภาพจังหวัดพิษณุโลก และช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับคนเจ็บแต่เมื่อมีกู้ชีพแล้ว เขาจะทำหน้าที่ทุกอย่างที่สามารถช่วยเหลือได้ ถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ยที่บ้านของอดัมเนี่ยเขามีอาสาสมัครเป็นมีชาวบ้านแบบนี้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยกันเองมีไหม
ไม่ครับไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ถ้าเป็นก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อื
ถูกต้อง
ม
How do you spell Sarah? S. Hello.
อดัมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนจ่าการบุญอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ ซึ่งอดัมก็มาทำหน้าที่ตามปกติ คงจะแตกต่างจากเมื่อคืนนี้ที่เราได้ไปเกาะติดการทำหน้าที่การเป็นอาสาสมัครกู้ภัยของเขานะครับ ซึ่งเขานั้นก็ทำหน้าที่เป็น
Page in your workbook,
อาจารย์ประจำชั้นป หนึ่ง ครับ
page twenty-one. What word is this?
ครูอ ดัมกำลังทำหน้าที่สอนภาษาอังกฤษ
Hello.
ให้กับนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่หนึ่งในโรงเรียนจากการบุญและดูเหมือนว่าเด็กนักเรียนจะสนิทกับเขาเป็นอย่างดี
What word is this?
หลังการเลิกเรียนกิจวัตรประจำวันของอดัมก็วนกลับมายังจุดเดิม เขาถอดบทบาทการเป็นครูสอนหนังสือมารับบทบาทการเป็นอาสาสมัครกู้ภัย พอมาเห็น อาสาในประเทศไทยเนี่ย อะไรทำให้เราอยากเข้ามาเป็นอาสากับเขา
อ่า ไม่รู้อยากช่วย
อืม
อ่า
เอาเวลาไหนครับมาทำ
อ่าเวลาเวลาว่างตอนนี้เราโรงเรียนเปิดเป็น เสาร์ ศุกร์เสาร์
อืมศุกร์เสาร์
ผมไม่มีเวลาครับอ่าแล้วก็เวลาโรงเรียนหยุด เราก็ มาด้วย
อดัมใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในเมืองไทยมากว่า เจ็ด ปี และเขายืนยันกับทีมงานว่าจะยังคงเสียสละต่อสังคมอย่างนี้ตลอดไป ตราบนานเท่านาน
น่าชื่นใจนะคะคุณผู้ชมที่ฝรั่งชาวต่างชาติแม้จะอาศัยอยู่ในเมืองไทย แต่ก็ผันตัวมาเป็นจิตอาสากันมากยิ่งขึ้นนะคะ และตลอดทั้งสัปดาห์นี้เรายังคงเกาะติดภารกิจของสมาคมกู้ภัยข่าวภาพจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาสาสมัครกู้ภัยที่ทำงานอย่างจริงจังของจังหวัดพิษณุโลกด้วย คุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนในทุกๆ ข้อคิดเห็นมาได้ที่ช่องทางเดิมนะคะ แจ้งเจาะเจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม พร้อมเป็นหนึ่งสื่อกลางสะท้อนปัญหาสู่การแก้ไขค่ะ